สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนๆคอหวยทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทางของรัฐบาลไทยให้อีกนะครับ มาดูอาจารย์คู่โต๊ดบนนะครับ อันนี้ท่านให้มาสองตัวนะครับ สองสุดเนาะ มีเจ็ดสี่กับเจ็ดห้านะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นคู่โต๊ดบนนะครับมาดูของแอดเอยล่านะครับ แอดเอยล่า อันนี้ท่านให้ชุดบนนะครับ มา เจ็ดสองห้า สองห้า ข้างล่างนะครับ เอ่อ ข้างล่างนี้ สองแปด เนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนแอดเอยล่านะครับ ท่านให้มาชุดบนแล้วก็ชุดล่างนะครับ ชุดบนมีชุดสามตัวเม็ดเดียวนะครับ เจ็ดสองห้า แล้วก็ตัดเล่นสองตัวคือ สองห้า นะครับ ส่วนชุดล่างนี้มาชุดเดียวนะครับ คือ สองแปด เนาะ อันนี้ก็จะเป็นของแอดเอล่านะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ตามนี้นะครับ เอฟ ซี แอดเอล่าเนาะมาดูอาจารย์นี้นะครับ อันนี้เลขด่วนนะครับ เลขด่วนน่าจะเป็นเลขมาจากวงในนะครับ อันนี้เลขด่วนนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองห้าหกหก นะครับ อ่า ชุดเลขสามตัวนะครับ รางวัลที่หนึ่งเด่น มีสอง ห้าหก สี่หนึ่งเจ็ด หกแปดศูนย์ เจ็ดสองแปด เก้าหกสี่ นะครับ มาดูรางวัลเลขสองตัวล่างนะครับ นี้มาให้ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สามศูนย์ สามหนึ่ง หกเจ็ด แล้วก็หกแปด นะครับ อ่ะ มาดูของอาจารย์แอดนาอ้วนนะครับ แอดนาอ้วนท่านให้มา อ่า มีชุดสามตัวนะครับ หกห้าแปด หก เอ่อ ห้าหกเก้า แปดหกเก้า นะครับ ก็มีสองตัวก็มี ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก แล้วก็ห้าห้า ส่วนเลขหกนี้ได้ หกเก้า หกแปด หกเจ็ด แล้วก็หกหก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนเลขเด่นของแอดนาอ้วนนะครับ อ่า อันนี้ของแอด ชนพลนะครับ ถ้าได้เลขเดี่ยวนะครับ เลขน่าจะเป็นเลขวิ่งนะครับ อันนี้ จะให้เลขเก้านะครับมานะ อ่า ตามนี้นะครับทุกคน แอดชนพลชนพลเนาะ อันนี้เนาะ ถ้าให้เลขเก้าเลขเดี่ยวมานะครับ อ่า ชอบก็ตามนี้นะครับผม อ่า มาดูอีกท่านหนึ่งครับ อันนี้ จะเป็นเลข เด่นเจาะใจลุงหวังนะครับ เจาะใจลุงหวัง แล้วให้เด่นห้ามานะครับ มีห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกสอง หกสี่ หกเจ็ด แล้วก็หกเก้านะครับ ชุดสามตัวนี้ได้ เจ็ดห้าสองนะครับ เม็ดเดียวเนาะ เจ็ดห้าสอง เม็ดเดียวนะครับ อ่า อันนี้ก็ เจาะใจลุงหว่างนะครับ ท่านให้เด่นห้ากับหกเนาะ เหนือใต้นะครับ ถ้าท่านท่านพี่ๆท่านไหนชอบก็ตามนี้นะครับ อ่า ก็มี เด่นห้ารองหกเนาะ เด่นห้าก็มีห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้านะครับ ส่วนเลขรองนี่ได้หกสอง หกสี่ หกเจ็ด แล้วก็หกเก้านะครับ อ่ะ มาดู เลขลับเฉพาะวงในนะครับ อืม เลขลับเฉพาะวงในนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกหก นะครับ ถ้าได้มาบนล่างเนาะ บนล่างนี้ มีเด่นแปดกับเด่นเก้านะครับ มี แปดสอง แปดสาม เก้าสอง แล้วก็เก้าสาม ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนเลขลับเฉพาะวงในนะครับ อ่า ตอนแรกมาบนล่างนะครับ อ่า รู้สึกว่า เลขลับเฉพาะวงในงวดที่ผ่านมานี่เข้านะครับทุกคน อ่า เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่ติดตามนะครับ น่าจะจะเห็นนะครับว่า อ่า งวดที่ผ่านมาเข้านะครับ อ่ะ นี่ผมเอาลงมาให้ดูนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้า ศูนย์เจ็ด เนาะ เนี่ยครับ อ่า เลขลับเฉพาะวงในงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายน บนล่างนะครับ เด่นเก้ากับเด่นศูนย์นะครับ อ่า เด่นเก้ามีเก้าสองแล้วก็เก้าเจ็ดเนาะ ส่วนเลขรองครับ เลขศูนย์นะครับ เด่นศูนย์ก็จะมี ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับ เนี่ย งวดที่ผ่านมามันออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ เข้าสองตัว มาดูเอาให้รวยนะครับ งวดนี้ ของอาจารย์แอดเอาให้รวยครับ เอาให้รวยเด่นหนึ่งนะครับ มีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ นี่ก็ จะเป็นในส่วนแอดเอาให้รวยนะครับ เอาให้รวยงวดวันนี้นะครับ งวดวันที่สิบหกนะ ก็ตามนี้นะครับ มี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ แอดพารวยนะครับ อ่ามาดูอีกอาจารย์ท่านหนึ่งครับพญาคันคากนะครับ อ่าหรือว่าพญาคันคกเนาะ อ่าท่านให้เด่นห้านะครับอันนี้ เด่นห้านะครับอ่ามีเด่นหลักร้อยก็มีหนึ่งเก้าห้านะครับมีเลขหนึ่งเลขเก้าเลขห้านะครับอันนี้เด่นหลักร้อยนะ อ่าเรามาดูเด่นห้านะครับอ่า มีห้าสองห้าสามห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเลข เด่นของพญาคันคากนะครับ ท่านให้มาเด่นห้านะ อ่ามาดูนะครับอันนี้ของ แอดปรีชานะครับของ งวดวันที่สิบหกเมษายนรัฐบาลไทยนะครับแอดปรีชาท่านให้ วิ่งลูดห้านะครับอ่าท่านให้วิ่งลูดห้าชุดสามตัวก็มี แปดห้าสี่เจ็ดห้าหนึ่ง เก้าห้าศูนย์ ห้าแปดสามนะครับ อันนี้ชุดสามตัวนะครับมาดูชุดสองตัวนะครับ ท่านให้มา ห้าสี่ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ เก้าห้าเก้าศูนย์ แปดสามแปดสี่ เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดห้านะครับ อ่ามาดูอีกแอดนาอ้วนอีก ใบหนึ่งนะครับคนนี้คือชุดสามตัวเนาะท่านให้มา ของแอดนาอ้วนนะครับชุดสามตัวได้ ได้แก่เลขห้าหกเก้านะครับ แปดหกเก้าก็มาตัดเล่นสองตัวนะครับมีหกเก้าแล้วก็ เก้าหกนะครับอ่าหกเก้าเก้าหกเนาะถ้าถ้าตัดเล่นนี้มีแปดหกกับห้าหกด้วยนะครับทุกคนถ้าตัดเล่นต้องตัดให้หมดนะครับ มันมีห้าหกเก้าแล้วก็แปดหกเก้าใช่ไหมอันนี้แอดนาอ้วนให้หกเก้าแล้วเราก็ต้องตัดห้าหกกับแปดหกด้วยนะครับ